วิวดีมากเลยอ่ะ
เอาไป
โอ้ยรอด้วย รอด้วยครับรอตากล้องด้วย
โอเค เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานกัน เราต้องไปดูก่อนว่าจักรยานว่างหรือเปล่า อะไร
สมุดสมุด
สมุดเวทมนต์
ฮะ
สมุดเวทมนต์ปลุก monster
อ่าน
ด้วยถ้าเข้าทำอะไรผิดพลาดไปบางอย่างเป็นที่แน่ ๆ เลย
ก็คือที่ป๋าจำได้นะ สวดมนต์ผิดแล้วทำให้สัตว์ต่าง ๆ ในป่าเนี่ยเป็นเป็นหินเราต้องไปตีกอล์ฟให้ลง 18 หลุมเพื่อช่วยเหลือสัตว์ให้ให้ไม่กลายเป็นหิน อ่า
แก้คำสาปด้วยการตีกอล์ฟลงหลุม
สั้นๆอ่า ใช่ นี่เป็นหม้อเวทมนต์
วางบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านได้
ไม่มดไม่ได้ มีคนแคะอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
บ้านคนแคะมีลูกเขาอยู่
อ๋อ
เห็นเปล่า
บ้านคนแคะถึงว่ามันเล็ก แต่ข้างในอบๆครับ อืม
ไม่เข้าครับ
งั้นอย่าเข้างั้นอย่าเข้า
เดี๋ยวเราจะจับบีมลงไปในหม้อต้มครับ
เอาเอาอุ้มไหวเหรอ
ป๊าป๊า
ครับ
ในตอนกลางคืนจะมี monster แมงมุมออกมา
จริงเหรอ จะออกมาดูป่ะคืนเนี้ย
ออก
ออกเหรอ ไปบีมไปดูเร็ว มีจักรยานที่บีมปั่นได้เปล่าไหนไอ้นี่สนามเทนนิสเข้าไปทำไมเออเนี่ย
บีมเล่นเป็นเปล่าอุ้ยดูนกดูนกดิ
เนี่ย บีม เอาเอาคันไหนเขาเลือกเอง ไหนบีมลองขี่ก่อนช้าๆก่อนนะ เพราะจักรยานไม่คุ้นมือเดี๋ยวอันตราย ลอง test ระบบเบรกด้วยนะ
อะไรครับขบวน
ขางอไป ต้องเอาเบาะขึ้น
อี
เปลี่ยนไซส์เปลี่ยนไซส์สรุปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันสามคนนี่ แม่แม่บีบอกว่าจะลองปั้นครับ
ต้องปั่นพร้อมกัน
นั่ง อ่า นั่งได้สามคน
โหจะขึ้นยังไง
บีมขาเขาปั้นไม่ถึงบี
ต้องเอาขาเหยียบตรงบันไดแล้วก็ขึ้น
ขาเขาปั้นไม่ถึง <laughs> บีช้าๆบีช้าๆ
ได้มัน
มันสุดมันสุดขาสุดเกินไป บีมต้องนั่งหลัง อ่า บีมต้องนั่งหลังปานั่งกลาง แม่บีเขายากจะปั้นดูที่จะรอดไหมดูสิจะรอดไหมทรงตัวยากนะสามคนเนี่ยป๋าจะบอกให้
ช่วยกันปั่นหน่อยบีมระวังขา
ไปแล้ว ไปแล้ว คนคนหน้าสำคัญสุดนะ เพราะว่าต้อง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 บังคับแฮนด์
ต้องจับ ไปครับไปครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
บีดีๆล้มทั้งหมดเลยนะ โอ้แม่บีเอาแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้ปล่อยมือ
บาสปล่อยมือพอดีบาสจะบาสจะบีจะปล่อยมือได้ไงเนี่ยเมื่อบีเป็นคนบังคับอะ
นี่ห้ามปล่อย
เย้บีมอยู่ข้างหลัง
เอ้ย
อะไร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 
ต้นไม้
ต้นไม้ ว้าว บรรยากาศดีมากเลยทุกคนฮู้ฮู้นี่ป๋าช่วยปั้นด้วยเนี่ยขาป๋าไป
ใช่ ต้องช่วย
อ่า
มีสนามฟุตบอลด้วย
เมื่อกี้แม่บีทำเสี่ยวเลย โอ้โห
เล่นอะไรของแม่
โอ้โห ใช่ เล่นอะไร แม่บีทำอะไรโหรู้สึกว่ายางรถเราจะอ่อนไปหน่อยนะครับ แม่บี ว้าว เดี๋ยวตรงนี้จะออกถนนนะครับ ดูด้วยนะครับ ดูคนด้วยนะครับอ่า
ปั่นจักรยานแบบนี้ต้องข้อมือดีนะ
ใช่ต้องเก่งระวังเนินระวังเนินนะครับ
ใช่นะครับ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวรู้เองครับ ไปเลย
ลูกขนุน
ลูกระนาด ไป เราปั่นอยู่ในเลนเรานะครับ สีเขียว
สีเขียวนะครับแต่เราปั่นตรงกลางนะครับ
ความหวังทั้งหมู่บ้าน
ความหวังคนทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ แม่วี
ความหวังคนทั้งความหวัง
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไหนครับ
เลี้ยวขวาครับ เบรกอยู่ไหมเบรกอยู่ไหมเนี่ย
เด็กไม่อยู่แล้ว
เบรกได้ปะอะไรก็แล้วแต่อย่าปล่อยมือแบบเมื่อกี้นะแหมเผลอปล่อยมือ เกือบงานงอกแล้ว
เจออะไรต้องห้ามปล่อยมือ
ใช่ ดูทางด้วยดูทางดูคนด้วย อย่าเบรกดิมันมันมันจำเนินไม่ขึ้น ไปไป โอ้โหกำลังขาแม่บีสุดยอดมากครับ โอ้โห สนุกไหม
โลก
เออ บีมบอกใจตกไปอยู่ตัดตุ้มแม่ปั่นจักรยาน
หัวใจจะวาย
เบาครับเบาครับ
ตอนนี้เราถึงริมทะเลแล้ว
ดู
นี่ตรงนี้ไงที่เรานั่งกินอาหารกันอ่าสลับให้บัสปั้นมั้งมาล่ะ
วิวดีมากเลยอ่ะ
เอาไป
โอ้ยรอด้วย
ไป
รอด้วยครับรอตากล้องด้วย โอ้ยสองตัวเลยกระรอก
สามด้วยสามสามซูมดิซูมดิตัวที่สามตัว
มันไม่เห็นแล้ว
สามตัวสามตัวนั่นน่ะ
เขากำลังกินอยู่ กินอยู่
ไม่สนแล้วเราจะไปแล้ว เรารอนาน
เขากินอยู่
เฮ้ยเขาไม่กลัวคนทุกคน เขาไม่กลัวคนเลยดูสิเห็นไหมเห็นไหมเขาไม่กลัวเราเลยเห็นไหม
เออน่ารักอ่ะ
เนี่ย
เขา
เขาไม่เห็นกลัวเรา
เขาคงชิน
เขาคงรู้ว่าคนไม่ทำร้าย
ใช่
บีสลับกล้องหน้ากล้องหลังได้ยืดไม้ได้
นี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้
อ่าไม่ขึ้นอีกไปแล้ว พัดขาไม่ขึ้นรถสักทีมัวแต่พลัมบดอยู่ได้
ไปครับป้าใช่ใช่ใช่เป็นไงล่ะไม่ได้ขี่ง่าย ๆ นะครับ
ช่วยปั่นด้วย ช่วยปั่นด้วย
ต้องเก่งข้อโอ้เป็นไงครับ
นี่อีกตัวหนึ่ง แต่บีมอะระวัง นี่หนูนี่
นี่นี่นี่ดูดิว่าดูเขาไม่กลัวคนเลย
กระลอก
เขาคงชินนะเนาะ
ใช่ มีใครนั่งไม่นิ่งว้าว
นี่ครับ ตอนนี้
แม่แม่แม่เบียร์นั่งไม่นิ่งมันเลยลำบังคับลำบาก
นั่งนิ่ง
อย่ายุกยิก อย่ายุกยิก
อย่ายุกยิกเดี๋ยวตกอย่ายุกยิกพิมยืนยืนอยู่ป๋าขี่เชี่ยวต้นตาล
โอ้
กองฟาดต้นตาลเขาพัง
ไม่เอามาดิ
นี่ไฟมือเหรอป๋า
โอ้
ป๋าหาเรื่องเขา เอาไปเอาไปหาเรื่องครับ
กล้องมันบิดกล้องมันบิด
นี่ครับ
ไม่ไม่ตัดภาพออกนะเมื่อกี้
โค้งนะครับตอนนี้
ครับคนล้มได้กล้องอย่าตกนะครับเพราะกล้องเรามีมูลค่ามากนะครับ
ครับผม อันนี้ครับ เข้าโค้งแล้วครับ
กล้องเราซื้อมาห้าล้านแปดนะครับ กล้องเรา
ไอโฟน
เลี้ยวขวา
ไปครับตอนนี้ครับ
ตอนแรกคิดว่าจะปั่นไปข้างนอกแค่ปั่นในโรงแรมอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วครับ นี่เดี๋ยวตอนนี้ให้แม่บีเป็นตากล้องเดี๋ยวป๋าไปปั่นอีกรอบหนึ่งไปบีมนั่งดีๆนะ
ไปครับไปครับ ตอนนี้ครับตากล้องของเราต้องวิ่งครับ
ตามมา
วิ่งวิ่งวิ่ง
ตากล้องตามมา
สะดุดล้มครับหัวแตก
เฮ้ยทำไมบีลงปั่นง่ายอ่ะ
ก็ไม่หนักไงไปครับไปครับไปครับกล้องอาจจะสั่นไหวหน่อยนะครับเพราะแม่วิ่งนะครับ โอ้โหโอ้โห ตกข้างทางไปแล้ว ไปแล้วน้องบีมนู่นอ๋อ มาแล้วครับ ตอนนี้เข้าเส้นชัยแล้วครับ เข้าเส้นชัย โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โห ไปครับ
นี่เริ่มออกแรงเยอะแล้วเนี่ย พวกรับแม่มาด้วยเนี่ยชช้างน้ำเนี่ยรับช้างน้ำมาคนหนึ่งไง
บีมนั่งนิ่งๆ
บีมอยู่อย่างนี้เดี๋ยวล้ม
โค้งอันตรายครับลดความเร็วลดความเร็วเขาบอก
ดูป้ายด้วยดูป้าย
ลดความเร็วครับ
ลดความเร็
ว่าเราต้องลง
ว
บีบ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 กิ้ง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 ต้องให้เสียงกลัวคนออกมา ขึ้นเนินครับขึ้นเนิน
ไอ้เจ้า
กระเด้งเลยครับ
นี่เลยครับ ครั้งที่แล้วที่มาพักตรงนี้เลยครับ เหตุการณ์ที่เด็กคนหนึ่งเขาทิ้งจักรยานนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะชี้จุดเกิดเหตุให้ดู ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ
ทิ้งจักรยานแล้ววิ่งเลยครับ
เขาเขาทิ้งแล้วเขาวิ่งหนีเลยครับ ทุกคนไม่น่าเชื่อเลย เด็กคนนี้เขาจะทิ้งจักรยานได้
นี่ครับเด็กหลบหลบหลบเด็กเด็กคนนี้ เด็กคนนี้ครับที่ทิ้งจักรยาน
ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว
ว้าว
รอบหนึ่งมีเหนื่อยหอบครับผม เราเหนื่อยมากเลยครับ ปั่นจักรยานไม่รู้เราจะมีแรงไปเล่นน้ำบ่นะพอต้องไปปีนป่ายอีก
เดี๋ยว
โอ้
ไปงี้ลูก
ไหนไหนห้องห้องเราอยู่ไหนนะแม่บี
นี่
ตรงไหนห้องเรา
นี่ครับเนี่ยแม่เปิด
อ๋อเนี่ยหน้าต่างเนี่ยเหรอยาวๆเนี่ยนะ
ใช่
Yeah.